สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และรับว่าความทั่วราชอาณาจักร
ความหมายทางกฎหมายของบิดา ผู้ชายที่เป็นพ่อตามกฎหมายและการคุ้มครองบุตร สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เนื้อหาฉบับเต็มวันนี้ เราจะมาเจาะลึกถึงคำที่มีความหมายสำคัญและผลกระทบอย่างยิ่งในชีวิตครอบครัว และในระบบกฎหมายไทย นั่นก็คือคำว่าบิดา ที่กฎหมายให้นิยามไว้อย่างชัดเจนว่า คือผู้ชายที่เป็นพ่อตามกฎหมาย สถานะนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำเรียกทางเครือญาติ แต่เป็นสถานะที่ได้รับการรับรอง และกำหนดสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ และความสัมพันธ์ตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ เพื่อคุ้มครองประโยชน์สูงสุดของบุตรครับ ในทางกฎหมายคำว่าบิดา ผูกพันกับความรับผิดชอบอย่างเป็นทางการ เหนือกว่าความสัมพันธ์ทางชีววิทยา ซึ่งหมายความว่า ผู้ชายคนหนึ่งจะเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายได้นั้น ต้องเข้าเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้น โดยมีแนวคิดหลักคือการสร้างความมั่นคงในสถานะและสิทธิของบุตร การที่เราเจาะลึกประเด็นนี้ ก็เพื่อทำความเข้าใจว่า การเป็นบิดาตามกฎหมายนั้น มีผลผูกพันอย่างไรต่อชีวิตของบุตร และมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ในการได้รับการรับรองสถานะนี้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายครอบครัวไทยครับ เนื้อเรื่อง หัวใจสำคัญของการเป็นบิดาตามกฎหมายในประเทศไทย แบ่งออกเป็นสองกรณีหลักๆ ครับ นั่นก็คือ บุตรที่เกิดในระหว่างการสมรส และบุตรที่เกิดนอกสมรส ซึ่งมีหลักเกณฑ์และกระบวนการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันคือ การให้สถานะบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับบุตรที่เกิดในระหว่างการสมรส ถือว่าเป็นกรณีที่ง่ายที่สุดครับ เพราะกฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า สามีของมารดาย่อมเป็นบิดาของบุตรที่เกิดในระหว่างการสมรส หรือภายในระยะเวลา สามร้อยสิบ วัน นับแต่วันที่การสมรสสิ้นสุดลง แม้ว่าความจริงทางชีววิทยาอาจจะไม่ใช่ แต่กฎหมายเลือกที่จะให้ความมั่นคงทางสถานะแก่บุตรก่อน ซึ่งเป็นหลักการที่เรียกว่า การสันนิษฐานว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย นี่คือการให้ความคุ้มครองบุตรทันทีที่เกิดครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง สามีภรรยาคู่หนึ่ง จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วต่อมาภรรยาได้ให้กำเนิดบุตรชายในขณะที่ทั้งคู่ยังคงเป็นสามีภรรยากันตามกฎหมาย วิเคราะห์ แม้ว่าต่อมาสามีจะสงสัยว่าบุตรคนนี้ไม่ใช่บุตรของตนทางสายเลือด แต่ตามหลักการสันนิษฐานของกฎหมาย กฎหมายจะถือว่าสามีที่จดทะเบียนสมรสนั้น เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของบุตรคนนี้โดยทันที ซึ่งก่อให้เกิดสิทธิ์และหน้าที่ตามกฎหมายอย่างสมบูรณ์ เช่น สิทธิ์ในการรับมรดก และการใช้อำนาจปกครองบุตรร่วมกันครับ สรุป สามีจะมีสถานะเป็นบิดาตามกฎหมาย โดยการสันนิษฐานทันทีที่บุตรเกิดในระหว่างการสมรส เว้นแต่จะมีการฟ้องคดีเพื่อปฏิเสธความเป็นบุตรตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ ในทางกลับกัน บุตรที่เกิดนอกสมรส ซึ่งเป็นกรณีที่มีความซับซ้อนทางกฎหมายมากกว่าครับ กฎหมายไทยไม่ได้สันนิษฐานให้ผู้ชายที่ให้กำเนิดบุตรเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายโดยอัตโนมัติ กล่าวคือ ผู้ชายคนนั้นเป็นเพียงพ่อทางสายเลือดเท่านั้น แต่ยังไม่ใช่บิดาตามกฎหมาย จนกว่าจะได้มีการดำเนินการตามวิธีการที่กฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะเจาะจง ซึ่งมีอยู่ สาม ช่องทางหลักๆ ครับ ช่องทางแรกคือ การจดทะเบียนสมรสกับมารดาในภายหลัง หากบิดาและมารดาไปจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากที่บุตรเกิด บุตรคนนั้นก็จะกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ตั้งแต่วันที่บิดามารดาจดทะเบียนสมรสครับ ตัวอย่างที่สองนายกและนางสาวขอมีบุตรร่วมกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส ต่อมาเมื่อบุตรอายุได้ ห้า ปีนายกและนางสาวขอจึงตัดสินใจไปจดทะเบียนสมรสกัน วิเคราะห์ เมื่อนายกและนางสาวขอจดทะเบียนสมรสกัน สถานะของนายกก็เปลี่ยนจากพ่อทางสายเลือด เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของบุตรคนนั้นทันที โดยผลทางกฎหมายนี้จะเกิดขึ้นนับแต่วันที่การสมรสถูกจดทะเบียนทำให้บุตรมีสิทธิ์และหน้าที่ต่อบิดาโดยสมบูรณ์เหมือนบุตรที่เกิดในระหว่างการสมรสครับ สรุป การจดทะเบียนสมรสภายหลังการเกิดของบุตร เป็นวิธีที่ทำให้บุตรนอกสมรสกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายอย่างสมบูรณ์นับแต่วันที่จดทะเบียนครับ ช่องทางที่สองคือ การจดทะเบียนรับรองบุตร นี่เป็นวิธีการที่ใช้บ่อยที่สุดสำหรับกรณีที่บิดาและมารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน โดยบิดาจะต้องไปดำเนินการยื่นคำขอจดทะเบียนรับรองบุตรต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งกระบวนการนี้ต้องการความยินยอมจากบุตรและมารดา หากบุตรยังเป็นผู้เยาว์ จุดประสงค์คือการตรวจสอบและยืนยันความสุจริตของการรับรองบุตร และเพื่อให้แน่ใจว่าการรับรองนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของบุตรอย่างแท้จริงครับ ตัวอย่างที่สามนายแดงเป็นพ่อทางสายเลือดของเด็กหญิงฟ้า แต่ไม่ได้สมรสกับมารดาของเด็กหญิงฟ้า นายแดงต้องการให้เด็กหญิงฟ้ามีสิทธิ์ในทรัพย์สินของตน จึงไปยื่นคำขอจดทะเบียนรับรองบุตร วิเคราะห์ หากเด็กหญิงฟ้ายังเป็นผู้เยาว์นายแดงจะต้องได้รับความยินยอมจากมารดาของเด็กหญิงฟ้าในการจดทะเบียนรับรองบุตรด้วย หากมีการจดทะเบียนรับรองบุตรสำเร็จ สถานะของนายแดงจะเปลี่ยนจากพ่อทางสายเลือด เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของเด็กหญิงฟ้าทันที โดยผลทางกฎหมายนี้จะเกิดขึ้นนับแต่วันที่การสมรสถูกจดทะเบียนทำให้เด็กหญิงฟ้ามีสิทธิ์และหน้าที่ผูกพันกับนายแดงอย่างสมบูรณ์ รวมถึงสิทธิ์ในการรับมรดกครับ สรุป การจดทะเบียนรับรองบุตร เป็นหนทางหลักสำหรับบิดาที่ไม่เคยสมรสกับมารดา ในการทำให้บุตรนอกสมรสมีสถานะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย และได้รับสิทธิ์ทางมรดกจากบิดาครับ ช่องทางที่ สาม คือ การที่ศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นบิดา ในกรณีที่มีข้อโต้แย้งเกิดขึ้น หรือบิดาไม่ยอมจดทะเบียนรับรองบุตร มารดาหรือบุตรอาจใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาว่าผู้ใดเป็นบิดา การพิสูจน์ความเป็นบิดาในปัจจุบันมักใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เช่นการตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งมีความแม่นยำสูง เมื่อศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าบุคคลใดเป็นบิดา คำพิพากษานั้นย่อมมีผลย้อนหลังให้บุคคลนั้นเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของบุตรคนนั้น นับตั้งแต่วันที่บุตรเกิด ซึ่งเป็นหลักการที่ให้ความคุ้มครองย้อนหลังแก่บุตรครับ ตัวอย่างที่ สี่ นางสาวดำฟ้องนายขาวต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาว่านายขาวเป็นบิดาของบุตรชายของตน เนื่องจากนายขาวปฏิเสธที่จะจดทะเบียนรับรองบุตร และไม่เคยสมรสกับนางสาวดำ วิเคราะห์ศาลจะดำเนินการสืบพยานหลักฐาน รวมถึงการใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เช่นการตรวจ ดี เอ็น เอ หากผลการตรวจยืนยันความเป็นบิดา และศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่า นายขาวเป็นบิดา สถานะบิดาตามกฎหมายของนายขาวจะเกิดขึ้นทันที โดยมีผลย้อนหลังไปถึงวันที่บุตรเกิด ซึ่งเป็นหลักการที่ให้ความคุ้มครองย้อนหลังแก่บุตรครับ สรุปคำพิพากษาของศาลเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่ทำให้บุตรนอกสมรสมีบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย โดยมีผลย้อนหลังไปถึงวันเกิด ซึ่งเป็นการยืนยันสิทธิ์ของบุตรอย่างเป็นทางการครับ เมื่อบุคคลใดได้รับการรับรองสถานะเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว ผลทางกฎหมายที่สำคัญประการหนึ่งคืออำนาจปกครองบุตรครับ โดยปกติแล้ว บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย ย่อมมีสิทธิในการใช้อำนาจปกครองร่วมกับมารดาตามที่กฎหมายกำหนด เว้นแต่ศาลจะสั่งเป็นอย่างอื่น อำนาจปกครองนี้ครอบคลุมถึงการกำหนดที่อยู่ของบุตร การดูแลสุขภาพ การศึกษา และการจัดการทรัพย์สินของบุตรภายใต้กรอบของกฎหมาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่า การเป็นบิดาตามกฎหมายนั้น มาพร้อมกับความรับผิดชอบในการดูแลและชีวิตความเป็นอยู่ และอนาคตของบุตรอย่างรอบด้านครับ ตัวอย่างที่ ห้า นายมานะได้จดทะเบียนรับรองบุตรชายที่เกิดกับนางสาวสวยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และบุตรยังเป็นผู้เยาว์ วิเคราะห์ นายมานะในฐานะบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย มีสิทธิ์และหน้าที่ในการใช้อำนาจปกครองบุตรร่วมกับนางสาวสวยผู้เป็นมารดา หากทั้งสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน อำนาจปกครองอาจถูกกำหนดโดยข้อตกลงหรือคำสั่งศาล แต่สิทธิทางกฎหมายในการเป็นผู้ปกครองยังคงอยู่ ซึ่งหมายความว่านายมานะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตของบุตรครับ สรุป บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย มีสิทธิ์ในการใช้อำนาจปกครองบุตรร่วมกับมารดา ซึ่งเป็นความรับผิดชอบในการดูแลและตัดสินใจในเรื่องสำคัญของบุตรตามกฎหมายครับ นอกจากนี้การเป็นบิดาตามกฎหมาย ยังส่งผลต่อสิทธิ์ในการรับมรดกด้วยครับ บุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ถือเป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่หนึ่งของบิดา ย่อมมีสิทธิ์ได้รับมรดกของบิดาอย่างสมบูรณ์ตามกฎหมายมรดก ซึ่งเป็นความมั่นคงทางการเงินที่กฎหมายมอบให้แก่บุตร ในขณะที่บุตรนอกสมรสที่บิดาไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตร หรือศาลไม่ได้พิพากษาว่าเป็นบิดา จะไม่มีสิทธิ์รับมรดกของบิดาเลย เว้นแต่บิดาจะทำพินัยกรรมยกให้เป็นกรณีพิเศษครับ
ตัวอย่างที่ หก นายดำรงมีบุตรชายคนเดียวที่เกิดจากการสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ต่อมานายดำรงถึงแก่ความตายโดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ วิเคราะห์ บุตรชายคนนี้ถือเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายดำรง และเป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่หนึ่งซึ่งมีสิทธิได้รับมรดกของนายดำรงทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ในฐานะทายาทโดยธรรมตามกฎหมายมรดก นี่คือผลทางกฎหมายที่ชัดเจนที่สุดของการมีสถานะบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายครับ สรุป บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายมีสิทธิ์ในการรับมรดกของบิดาในฐานะทายาทโดยธรรมลำดับแรก ซึ่งเป็นสิทธิที่กฎหมายคุ้มครองไว้อย่างเด็ดขาดครับ ตัวอย่างที่ เจ็ด นายสมบัติมีบุตรชายคนหนึ่งที่เกิดกับอดีตแฟนสาว โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส และนายสมบัติไม่เคยจดทะเบียนรับรองบุตรคนนี้ ต่อมานายสมบัติเสียชีวิต วิเคราะห์ แม้บุตรชายคนนี้จะเป็นบุตรทางสายเลือดของนายสมบัติ แต่ในทางกฎหมายถือเป็นบุตรนอกสมรสที่บิดาไม่ได้รับรอง จึงไม่มีสถานะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายสมบัติทำให้บุตรชายคนนี้ไม่มีสิทธิ์ในการรับมรดกของนายสมบัติเลย เว้นแต่นายสมบัติจะทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินบางส่วนให้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสถานะทางกฎหมายครับ สรุป บุตรนอกสมรสที่บิดาไม่ได้รับรอง จะไม่มีสิทธิ์ในมรดกของบิดาตามกฎหมายในฐานะทายาทโดยธรรมครับ นอกจากนี้ สถานะบิดาตามกฎหมายยังก่อให้เกิดหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูด้วยครับ บิดาที่ชอบด้วยกฎหมายมีหน้าที่ต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และแม้ว่าบุตรจะบรรลุนิติภาวะแล้ว แต่หากทุพพลภาพหรือหาเลี้ยงตนเองไม่ได้ ก็ยังคงมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูกันต่อไป หน้าที่นี้เป็นพันธะทางกฎหมายที่บิดาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเป็นไปเพื่อความอยู่รอดและคุณภาพชีวิตที่ดีของบุตรครับ ตัวอย่างที่ แปด นายปรีชาเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของเด็กหญิงแก้ว ซึ่งยังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย และยังไม่สามารถหาเลี้ยงตนเองได้ วิเคราะห์ นายปรีชามีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กหญิงแก้วต่อไป แม้ว่าเด็กหญิงแก้วอาจจะบรรลุนิติภาวะแล้วก็ตาม ตราบใดที่ยังไม่สามารถหาเลี้ยงตนเองได้ตามสมควรแก่ฐานะ หน้าที่นี้รวมถึงค่าใช้จ่ายในการศึกษาและการดำรงชีพ ซึ่งเป็นความรับผิดชอบทางกฎหมายของบิดาครับ สรุป บิดาที่ชอบด้วยกฎหมายมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตร แม้บุตรจะบรรลุนิติภาวะแล้ว แต่ยังหาเลี้ยงตนเองไม่ได้ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้เพื่อความมั่นคงของบุตรครับ ตัวอย่างที่ เก้า นางสาวก้อยฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจากนายโจ ผู้ซึ่งศาลได้มีคำพิพากษาว่าเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของบุตรคนนั้น วิเคราะห์ เมื่อนายโจมีสถานะเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว แม้จะเกิดจากการถูกฟ้องร้องและมีคำพิพากษา นายโจก็มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องร่วมรับผิดชอบค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร การฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจึงเป็นสิทธิที่ชอบด้วยกฎหมายของบุตรและมารดา เพื่อให้บุตรได้รับการดูแลตามฐานะของผู้เป็นพ่อครับ สรุป การที่ศาลพิพากษาว่าเป็นบิดาทำให้บิดาต้องรับผิดชอบค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรตามกฎหมายทันที ซึ่งเป็นผลทางกฎหมายที่สำคัญของการมีสถานะบิดาครับ
ก่อนจะจากกัน สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ขอเชิญชวนทุกท่าน เข้ามากดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์จันทศิษฐ์ทนายความ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากกันแน่นอนครับ